ปาด
หันหันป่ามาเลยเฮ้ยไม่เห็นป่าหันป่ามาอีกหันป่ามาอีก
คือว่าลงตึกค่ะ
โอ้ยนางเป็นกองเชียร์แต่เมียมาได้สองบาทแล้ว
<laughs> โอ้แต่ทำยังมาแล้วตองปาด มันเป็นน้ำบุญบุญโอ้ย่าไปทางไหนล่ะเมื่อกี้ย่า แค่ไปเลย มาเบิ่งฟังฟังพี่ อุ้ย
แม่มาเดี๋ยวแล้วครับ
อาตองสวัสดีค่ะ
ธรรมดาบ่ธรรมดามึงดูสร้างสองลูก
อาตองสวัสดีค่ะ
พอดีคุณแม่มาให้กำลังใจนี่ก็เลยหมานมื้อนี่กับผู้ใหญ่บ้านครับ
ตัวบักใหญ่นี่ ให้กำลังใจลูกเต้าให้มันหมานให้มันหมาน อา
หมานอยู่หมานอยู่มื้อนี่
โอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆแล้วพูดอ่ะเต็มกระสังแล้วบ่
พอได้อยู่ได้กินครับ
เป็นไง
เพราะท่านได้เต็มยังไง
แม่มเปิดมองไหนมัน
เศร้ามื้อเศร้ามันบ่
โอ้เปิดขางเอาคือเฮ็ดดีถึงเข้าใจ
มื้อเศร้า
มา
เฮ็ดแต่
มื้อเศร้ามันบ่ถือปลา
ที่เขาจะเห็น เปิดก็ไปเห็น
อืม
เข้าใจเฮ็ดกระสังนี่จะป้าดได้บักหลาย
ครับ
มาในปาน
โอ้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 นางตูคือสิสนุกเฮ็ดแท้ปะ
เขา ถอยไป
ก็เฮ็ดให้
สนุกเฮ็ดขั้วตากแดดแล้วก็เฮ็ดปลาแดก
มื้อมื้อคืนนี้ได้เต็มถังอยู่มื้อคืนนี้
เพื่อนน่ะ
แม่มตัวใหญ่กับขั้วตากแดดขายน้ำสิ
ปลาปลานี่มันใหญ่ปลานี่ตัวน่ะ
มันบ่ค่อยได้ขายดอกมันก็ปันพี่น้องกินอยู่ดอก
แกผู้นั้นผู้นี้แล้ว
ตามบ้าน
ปาดเอาเอานั่นไปตึงหอดพุลากลางกลางน้ำพุลา
อืม
เออ เลิกเลิกบ่น่ะค่ะ
สองตัวกันหนึ่งแล้วนี่
ว่าให้สองตัวกันนี่แหละ
สองตัวก็ได้หนึ่งแล้วเด้นี่
ให้เป็นทองใหญ่ขันสมไข่ปลาเนี่ย
รวมหัวเหรอพวก
เออขั้นสมไข่ปลาเด้อ
เออ
แม่นครับไข่ปลาเด้อ
ขั้นคมสมไข่ปลาไปถ้าขายให้ยายสุภาพเด้
ไปตัวมันขันสมไข่ปลาเนี่ย
อันนี้สองตัวเดี๋ยว ซื้อไปไว้ทะหนึ่ง
อืมหลายตัวอยู่อยู่ไหนจังเลย
หลายตัวเลยยาย
เดี๋ยวแล้วแล้วพุ่นละ
สาวตัวนึงเลย
มือแรงพุ่นละจังสิไปเบิ่งน้ำ
อันนี้ยาย
เดี๋ยวไปอันคั่วให้น้ำในได้คั่วคั่วเก็บสองสามตัว
ครับเลยครับ
ไอ้
เดี๋ยวไปใช้ทะหนึ่ง
ไอ้ปูข้อให้
เออให้ปูคั่วให้พร้อม
ยาย ข้อหนึ่งล้านสิ
เออคั่วหนึ่งเรียบร้อยเลยเอาสามตัว
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆ ไปทางนั้นได้บ่หนูได้บ่นั่นน่ะ ได้หรือเปล่า
ได้อยู่ครับสะดุ้งก็ได้
เออสะดุ้งก็ได้ปลาคือกันติเอายกมากันนะหนู
สะดุ้งก็ได้อยู่มื้อเช้านี่ปลาใหญ่กับเขาอยู่
ปลาใหญ่ก็เข้าเลย
อืมปลาใหญ่ใส่ที่ตึงแหได้นี่แหละครับ
โอ้อันนั้นบ่ได้จากนี่บ่ได้
เขาดีอยู่
อย่าไปยืนง่อยอยู่อันมอหลาย
อืม
ที่ดินเพิ่นสิซ้อนไปน้ำน้ำเด้
<laughs>
เดี๋ยวน้ำน้ำน้ำนางห่างแหว่าท่านเด้
น่า เอาแหงมเอาหนูนะเด้อ
ห่างแหว่าท่านเด้
พูดอะเบิ่งน้ำมึงพี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นตายาก
เอา
โอ้ยตาย
เออย่าระวังระวังปาดบ่ธรรมดาเด้อน้ำเนี่ยกองเสียคือหลายแท้
ว่าโคตรโคตร น้ำไหม
เสียงอันนั้นยังเป็นตาย่านกว่าอันนั้นก็ทำ
นี่ใส่จ้า
ตาม
โอ้ยย่า
มันแล่นไป
ดูดิ
ดูทางนั้น
นี่
เออ เบิ่งทางฟังทางนั้นดูพี่น้องเบิ่งน้ำน้ำทางนั้นดู อย่าให้เด็กน้อยมาเล่นเด้อนี่
ปาด
เขาเอิ้นบ้าน เขาเจ้าว่าเอิ้นหมูน้ำอันน้ำหมุนไตไก่
น้ำน้ำน้ำยังก็ขยะ
น้ำหมุนไตไก่ผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่เห็นว่ามันหมุนจุลุนจุลุน
ปา ด
น้ำหมุนไตไก่คือมันมาคักๆแล้วมันสิหมุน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  จากคอทางนี้แล้วก็ไปทางนั้นฟังทางนั้นเลย
หมองนี้เอ๊ะหมองนี้เป็นหยังมันเป็นแบบที่รักกันแบบนั้นบ่คะย่า
เออนั่นล่ะเป็นทอ
โอ้
ฟังทางนี้ก็ฟังทางนั้น เออเนาะ
เออ
ไปน้ำน้ำเลยเด้นี่ว้าย มันมาแห้งมี มีสิทธิ์ได้เด้มีสิทธิ์ได้เด้
แม่ทัว
บ่ได้เอากูไผไปเรียนน้ำ
ระวัง <laughs>
เออ
เยี่ยมชม
คันท่อขาดนี่
ปลาไหลเขาเนี่ยพอคือสิหัวซักหัวขวบกันเนาะ
ว้าย น้ำเขาเอิ้นว่าน้ำหมุนไกลๆ
นี่แหละตะย่านน่ะนี่ว่าหมุนตะย่านเลย
มันก็สิไปสอดทั้งพุ่นบัด
ว้าย
มันมันหล่นมาจากคุณเขาเอิ้นว่าฝายน้ำล้นพี่น้องฝายน้ำล้น
ปลาไหลลงนี่ปลาไหลลงในน้ำนี่หัวซักหัวขวบมันไปตอดต้องคุณไปถือแขบาดนี่
มันวิ่งตั้งแต่อยู่พี่แล้ว
โอ้ยวิ่งแต่อยู่พี่แล้วปลาน่ะปลาวิ่งแต่อยู่พี่แล้ว
<laughs> แม่มันดับแล้วนะมันไม่ได้ด้วยนะ เอาแค่นี้
อ๋อแม่ได้หกเจ็ดนาทีอยู่ด้วยนะ
หนูได้คลิปหนึ่งอยู่เมื่อกี้คลิปเดียวอ่ะเอาตัวนี้ไปถ่าย อันนี้คลิป ตา แม่อย่าไปยืนใกล้ไรแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าจะถามน้องตัวนี้เขากินเขากินมาม่าครั้งละกี่ห่อคะ
กองเชียร์
กี่ห่อคะ
ห่อเดียวจะไม่หอมไม่อิ่มก็สองห่อจะ
เอาเอาเอาพูดคนน้องพูดค่ะน้องพูดค่ะน้องพูดค่ะกี่ห่อคะ
พูดให้มันแม่พี่ก็ตายอยู่แม่
กี่ห่อค่ะ กี่ห่อคะ
สองห่อค่ะตัว
เมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าหมดครั้งละสี่ห่อปะนะ
ปาด
มันบ่แม่นกินเด้พี่น้องมันสแต็ก
<laughs> โอ
ว่าไปหยอกน้องซื้อดอกเนาะหยอกลูกหยอกหลาน
้ <laughs> คนสวย
เบิ่งนู่นว้ายนั่นแม่นั่นแม่
ปาด
หมุนผักหมุนแม่เป็นตาญาติ หลักเพิ่นเอิ้นว่าน้ำวนน้ำหมุนไตไก่ ตัวใหญ่สิได้ตัวใหญ่เดี๋ยว ฮะ
โอ้ยนึกว่าจะได้ตัวใหญ่โอ้ยก็ลงไปเอาบัดนี้
แม่ระวังเด้อผู้น้อย อย่าไปน้ำน้ำเด้ออย่าไปน้ำน้ำเด้อ
โอ้โอ้โอ้เลิก โอ้ อ๋อแหติดเพิ่นลงไปเอา <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศ ของการตึงแหอยู่ บึงบ้านแพงนะคะ
ใหญ่ๆเราอยู่ประจำ ใหญ่แล้วมา มามา ไปแก้วมา ปลาใหญ่มันก็บ่ได้ดอก
สองเจ็ดนี่บ้านเรา เมียนกินนี่มันเหมือนมัน
เอาเอาตาตองมึงตาตองทางเท่านั้นรู้ไหม ด้านตอง เกิดการฟาดบึ้ง น้ำน้ำ
ป้าย่าได้แล้ว <laughs>
ไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้วหนึ่งตัวค่ะอ้าวอ้าวอ้าว เกิดญาติฟาดบึ้มว่า เรื่องน้ำมันก็
เอาคือได้ถุงปลาเมื่อเร็วขนาดนั้นนะ
เอาหินออก
ปลานางไหม
ไปง่อยจะฟังว่าได้เด้ออย่าไปน้ำน้ำ
โอ้บรรยากาศ ม่วนกุบเทียบพี่น้อง สองคลิปแล้วค่ะ
สิบนาทีแล้วนะ สิบนาทีพอดีแล้ว
ปลาแม่รู้ออกใจแม่ ไอ้มันเนี่ย
<laughs> บ่ย้านหมู่ข้อยอยากอายบ่เลาวะ
น้ำมาแห้งมาดิคนกระแตกตื่นปลากระตื่น
ยังไงมันก็เต้าเห็ดตัว
<laughs> อันไหนวะ
เรื่องหาแม่มึงสิ
<laughs>
หากินยังสิมาจากอายอยู่เลย
ปลาขาวซอยปลา ปลาปลาอย่างอีกก็คือปลาหยังอีกก็แม่ปลาขาวอีไทย
บ้านหวาน
เออปลาขาวอีไทยแห่งไทยดีเนาะ
โอ้อุ๊ยฝาแฝดเหรอคะ
ปลาขาวเกปลาขาวอีไทย
ย่านร้านนั่น
อุ๊ยอ่ะฝาแฝด <laughs>
แฝดอีหยังนี่แฝดฟ้าติ
แปดฟ้าแปดฟ้า
บอกะอย่าอย่าปล่อยมือเด้อระวังเด้อค่ะ
ของไผนี่
ของลูกสาวไงฉัน
หนูหนูอย่าไปใกล้
ลูกสาว
เอาเจ้าคือจังเฮ็ดเป็น
น้ำนะลูกน้ำมันจะปั่นหนูไปนะคะ
เอามันกับแนวมันนี่
เฮ้ย
พ่อใหญ่อยู่ยังไง
พ่อเยกับยูที่เก่าน่ะ
ติแต่ว่าแม่ใหญ่บ่มีแล้วจ้า ไปไปไปร้าน
ไปไหน
นี่ราคากวางเสีย ย่ามีบุญละมวลกว่าบ้านกว่าเมืองเขาก็เป็นหมู่สิบสี่ เอาคือเห็นถือถุง คือเห็นถือถุงกันไปก้อนยาแล้ว ปลาแม่ ย่าว่าเห็นนะตัวอันขั้วไห้พะนะ
ฮะ พ่อพ่อเนี่ยพ่อ
เนี่ย ขั้วพร้อมเอือพร้อมนะคะของย่า ป้าดพี่น้องมีแต่เด็กหน่อย แต่ว่าเผลอบ่ได้เด้นี่
ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมแล้วก็ บ่ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่แป้งนัว
เด็กๆเผลอไม่ได้นะเนี่ย คันเผลอนี่ลงเล่นน้ำเลยได้นี่ หนูอย่าไปเล่นน้ำนะคะ
บ่แซ่บแซ่บแซ่บใส่เกลือใส่แป้ง
หนูไม่ลงหรอกค่ะหนูกลัว
หนูเห็นไหมน่ะน้ำ ถ้าตกลงไปนะอู้ยไม่เห็นหน้าใครเลยนะน่ะนะ
หน่อย
อย่าลงไปนะคะ
กระเทียมใส่
เอ้ย
กับอันหั่นหั่นตะไคร้ตะไคร้กับกระเทียมเพื่อตำใส่น้ำกัน
แฝดตะวันซ้อนค่ะ อ่ะฟังฟังท่านนี่ก็มีบ่
ใช่
อันนี้ปลาอีหยังนี่ค่ะปะนางเอาเอาเอาไปให้ยาไป
ไปปะขาว ไปบ่เดี๋ยวเราขึ้นไปตูขั้วให้
โอ้เห็นเราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วว่าใส่อีหยังเนี่ย ของยาโอ้อันนี้เอาไปเฮ็ดปลาแดกบ่จ้า
ปลาแดกเนาะ
ใส่ใส่
นี่นะป้าจะไปปลาแดก
อืม
โอ๊ย
ปาด
เดี๋ยวปล่อยมัน
เนี่ยไปปล่อยของเพิ่นเลยเอาไปเอาไปเฮ็ดปลาแดก
ยังมือเสาเราได้บ่
ได้แล้วได้เว้ยเราสองแล้วได้เจอหลายอย่างเงี้ย
ปลาขาวไม่เอาแต่ปลาขาว
พ่อยิงพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยังก่อปะนางพ่อใหญ่เงาะเอ้ยพ่อใหญ่หยังก่อ
นี่ไงก่อน เองอะ
พ่อใหญ่เงาะ พยาบาลสายห้าพอพยาบาลสายจวดว่าหัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านสายห้า
พอพยาบาลสายจวดไปแล้ว
ปะทะกัน จากสามโลเลยเด้อ
บ๊ายบาย พอมื้อแรกมาตึงแฮบ่พอ
ไว้จวดเลยเหรอเนี่ย
ไปไปไปเปลี่ยนสุดแล้วเลย
บอกพี่ว่ามาซื้อไหม
เดี๋ยวสิมาจอบรอบเด็กดอก
<laughs>